ผู้หญิงคนหนึ่งไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเองว่าเธอนั้นเป็นหญิงรักหญิง แม้หัวใจจะโหยหาความสัมพันธ์จากผู้หญิงสักคน แต่ความกลัวยังกัดกินอยู่ภายในใจเธอตลอดมา จนในที่สุด เธอกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปิดเผยต่อคนรอบข้าง สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AvaaLes กับ LesTimeStory รายการที่จะนำเรื่องราวประสบการณ์ชาวแซฟฟิกทั่วทุกมุมโลก มาเล่าสู่กันฟัง เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ LesTimeStory เรื่องราวการเปิดเผย การยอมรับความเป็นตัวเองครั้งแรกของหญิงรักหญิงที่น่าประทับใจ ให้นามสมมุติเธอว่าเอดา กับความกล้าก้าวผ่านความไม่มั่นใจ ความกังวลกับคำว่าพร้อม และการเริ่มต้นใหม่ แม้ในวัยที่หลายคนอาจบอกว่า ช้าเกินไป ทุกคนพอยังจำได้ไหมว่า เปิดเผยตัวเองกับคนรอบข้าง ว่าชอบผู้หญิงเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ แล้วคิดว่าอายุตอนนั้นสำหรับตัวเองที่กล้าเปิดเผย ช้าเกินไปไหม เอดาคือหญิงรักหญิงคนหนึ่ง ที่แม้จะอายุเกือบ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความรัก หรือเรื่องบนเตียงเลยแม้แต่น้อย ภายนอกเอดาดูเป็นผู้หญิงมั่นใจในตัวเอง สดใส และเป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่ภายในนั้น เธอต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามายาวนานกว่า สิบ ปี โรคที่กระซิบข้างหูเธอเสมอว่า เธอไม่เหมาะจะเป็นคู่รักของใคร ส่วนนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคซึมเศร้ากันก่อนว่าคืออะไร โรคซึมเศร้า depression คือโรคทางจิตเวชที่ส่งผลต่ออารมณ์ ความคิดและพฤติกรรมของผู้ป่วย ทำให้รู้สึกเศร้าหดหู่หมดหวังหรือเบื่อหน่ายตลอดเวลา โดยไม่ได้หายไปเองแม้เวลาผ่านไป ซึ่งต่างจากความเศร้าทั่วไปที่มักเกิดชั่วคราว อยากตรวจสอบว่าเราหรือคนรอบข้างมีอาการของโรคซึมเศร้าหรือไม่ สามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นตามนี้ คนที่เป็นโรคซึมเศร้ามักต้องมีอย่างน้อย ห้า ข้อต่อไปนี้ และมีอาการต่อเนื่องกันเกิน สอง สัปดาห์ หนึ่ง รู้สึกเศร้าหดหู่เบื่อชีวิต สอง ไม่สนใจสิ่งที่เคยชอบทำ สาม นอนไม่หลับหรือนอนมากผิดปกติ สี่ น้ำหนักลดหรือเพิ่มผิดปกติ ห้า รู้สึกไร้ค่าโทษตัวเองมากเกินไป หก เหนื่อยง่ายไม่มีแรงแม้ไม่ทำอะไร เจ็ด สมาธิลดลงตัดสินใจยาก แปด คิดอยากตุยหรือทำร้ายตัวเอง ลองดูว่าตัวเองหรือคนรอบข้าง มีอาการเหล่านี้ไหม ถ้ามี ควรปรึกษาแพทย์นะ เอดาเล่าต่อว่าตัวเองเป็นคนอัธยาศัยดีและร่าเริง มีผู้หญิงหลายคนมองออกว่าเอดามีออร่าของเกย์ได้อยู่ และผู้หญิงเหล่านั้นก็ให้ความสนใจในตัวเอดา เพื่อนๆต่างบอกว่าเธอเป็นคนดูมั่นใจและสบายๆ แต่ความรู้สึกกลัวลังเลและความไม่มั่นคงในใจ กลับเป็นกำแพงใหญ่ที่ขวางทางหัวใจเธอ เธอดิ้นรนกับโรคซึมเศร้าเรื้อรังมานานกว่า สิบ ปีแล้ว และมันก็เป็นอุปสรรคต่อความรักของตัวเธอเอง หากมาวิเคราะห์ว่าโรคซึมเศร้า มีผลเกี่ยวกับการยอมรับตัวเองของ แอล จี บี ที คิว อย่างไรบ้าง คือมันเกี่ยวกับ หนึ่ง ความรู้สึกผิดหรือละอาย สอง การตั้งคำถามกับคุณค่าและตัวตน ทำให้คนรู้สึกไม่มีคุณค่าปฏิเสธตัวตน สาม กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวเสียคนรัก เพื่อน หรือครอบครัว การซ่อนตัวตนไว้นานๆ ก็ยิ่งทำให้ภาวะซึมเศร้ารุนแรงขึ้น สี่ วงจรลบซ้ำซ้อน มองโลกในแง่ลบ ยิ่งกลัวจะไม่มีใครรักยิ่งซ่อนตัว พอไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้พูด หรือเป็นตัวของตัวเอง ก็ยิ่งจมอยู่กับความรู้สึกโดดเดี่ยว ห้า การรักษาหรือเยียวยาอาจยากขึ้น หากพบจิตแพทย์ที่ไม่เข้าใจความหลากหลายทางเพศ การรักษาโรคซึมเศร้าอาจไม่ได้ผลเต็มที่ เอดาตั้งใจที่จะรักษาเพื่อการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนอย่างจริงจัง เธอใช้เวลาช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมาลองยาหลายชนิด และเข้ารับการบำบัดกับจิตแพทย์มาแล้ว หก เดือน เธอมีความตั้งใจและความพยายามอย่างหนัก เพื่อจัดการกับโรคซึมเศร้า แม้บางวันจะรู้สึกท้อแท้กับตัวเองที่ยังไม่เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจน นักบำบัดของเธอเป็นผู้ชายรุ่นใหญ่ แม้เขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกกลัวการมีความรักกับเพศเดียวกันของเธออย่างลึกซึ้งนัก แต่เขาก็ช่วยให้เธอมองเห็นความเชื่อที่ฝังอยู่ในใจตัวเอง ที่ว่าโรคซึมเศร้าทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่เหมาะจะเป็นคนรักของใครนั้น เป็นเรื่องไม่จริง ความคิดนั้นบอกกับเธอว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นเรื่องผิดและไม่ยุติธรรม เพราะต่อให้เธอพยายามแค่ไหนความบกพร่องที่อยู่ลึกข้างในก็จะเผยออกมาอยู่ดี ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ที่ทางแยก ปีที่ผ่านมาเธอเริ่มรู้สึกกลัวอย่างมาก เกี่ยวกับการขาดประสบการณ์ ความไม่มั่นใจ ความสงสัย และพยายามปกปิดส่วนนี้ของตัวเธอเอง มันก็ยังจะแสดงออกมาอยู่ดี การรู้ว่ายิ่งเธอไม่มีประสบการณ์นานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยมากขึ้นเท่านั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เธอนอนไม่หลับ และเอดาก็เพิ่งตระหนักว่าเธอปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์เปิดเผยกับใครสักคนจริงๆ ในที่สุดเอดาก็กล้าพอที่จะเปิดเผยตัวตนของเธอเมื่อปีที่แล้ว แม้ในขณะเดียวกัน เธอก็มีเสียงภายในที่ดังมากตะโกนใส่ตัวเธอเองอยู่ตลอดเวลาว่า เธอนั้นยังไม่พร้อม และเธอควรเลื่อนการเดทออกไปจนกว่าเธอจะกลายเป็นคนที่เธอพยายามจะเป็น หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียง ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพจิต แม้ว่าเธอจะมีงานที่ดี ปัญหาทางการเงินและทุกอย่างในชีวิตของเธอทำให้ความมั่นใจของเธอลดลง เธอมักจะรู้สึกเหงา แม้เธอจะยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่เพื่อประหยัดเงิน ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญของเธอ เอดาไม่อยากตกอยู่ในกับดักของการไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง เพราะเธอกำลังไล่ตามความรู้สึกที่คลุมเครือของคำว่าพร้อม แต่เธอก็ไม่อยากรีบร้อน ที่จะมีความสัมพันธ์และเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองรวมถึงคนที่เธอเดทด้วย เอดารู้สึกติดอยู่กับความคิดของตัวเอง ที่ว่าไม่มีใครในชีวิตที่เข้าใจเธอจริงๆ ในเรื่องนี้แม้แต่เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มคนไร้เพศก็ยังมีประสบการณ์บ้าง ก่อนจบมหาวิทยาลัย เอดาไม่มีเพื่อนที่เป็น แอล จี บี ที ที่จะเข้าใจความกลัว ความกังวลต่อความสัมพันธ์การรักเพศเดียวกันในใจตัวเอง แบบที่เธอเป็น เธอพยายามพูดคุยเรื่องนี้กับเพื่อนๆ และครอบครัวมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ได้รับคำตอบที่หวังดี แต่ไม่เข้าใจในความเป็นเธออย่างแท้จริง เช่น อย่าคิดมากเลย คุณโอเคแล้ว หลายปีที่ผ่านมา เอดาเริ่มไปพบจิตแพทย์พยายามหาทางเยียวยา บางวันรู้สึกเหมือนเดินถอยหลัง แต่เธอก็ยังไม่หยุดเดิน เธอกำลังค่อยๆ ปลดล็อกความเชื่อผิดๆที่ถูกฝังมานานว่า เธอไม่ดีพอ ในทุกๆวันนี้ เอดายังคงกำลังเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการเติบโตไปด้วยกัน แม้ในวันที่เธอยังไม่พร้อม ทุกๆคนล่ะ เคยรู้สึกเหมือนเอดา เรื่องเล่าจากชาวแซฟฟิก ท่านนี้มาก่อนไหม โรคซึมเศร้า และการยอมรับความเป็น แอล จี บี ที คิว อาจมีความเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้ง และสามารถส่งผลกระทบกันไปมาในลักษณะวัฏจักรของความเจ็บปวด แต่การมีพื้นที่ปลอดภัย ความเข้าใจจากสังคม และการเข้ารับการบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญที่เปิดรับความหลากหลายทางเพศ สามารถเป็นกุญแจสำคัญในการเยียวยาทั้งสองด้าน และการที่คนคนหนึ่งไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรัก หรือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาก่อน ไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่ากว่าใคร ความรักไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือพื้นที่ปลอดภัยที่เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในเส้นทางนี้ ขอแค่คุณกล้าที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ความสัมพันธ์ที่แท้จริงจะไม่ตัดสินคุณจากอดีต แต่มองเห็นความกล้าหาญของคุณในวันนี้ ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนเอดา หรืออยากแสดงความคิดเห็น สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราว ประสบการณ์ของหญิงรักหญิงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆนะทุกคน